สวัสดีครับ แมวมอไซค์ ตองเก้านะจ๊ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผม พบกันยามค่ำๆนะครับ ก็ออกนอกสถานที่กันนะครับวันนี้ ไม่ได้อยู่ในห้องส่งนะครับ วันนี้ก็ มาทำการอยู่ที่ กวนสนับสนุนนะครับผม มาสนับสนุนอยู่ที่บ้านเลขที่ 30 หมู่ที่ 1 นะครับ ตำบล ปันแทอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงนะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่า เป็น ถิ่นรากฐานบ้านเกิดก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเราก็ได้ มีโอกาสมาทำคลิป นอกสถานที่ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ไม่บ่อยครั้งนะครับ ไม่บ่อยครั้งนะครับผมที่แมวมอไซค์ ได้ออกนอกสถานที่มาทำคลิปให้ดูกันนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิป การเรียงแหวนลูกสูบให้ดูกันนะครับ ตอนประกอบนั้นเราค่อยไปดูกันวันที่ 7 พฤษภาคม 2565 นะครับ ก็ของกำลังจะมาแล้วนะครับอดใจรออีกนิดนึงนะครับ รอมาทั้งปี จะรออีกวันสองวัน ไม่ได้เหรอ คุณว่าจริงไหมครับ การที่เราจะทำอะไรนั้นเรา จะใจร้อนไม่ได้นะครับมันจะเสียงานเสียการนะครับ เราต้องใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆไม่จำเป็นอย่าทำใจใหญ่ จำได้ไหมครับเพลงของใครเอ่ย ก็ แมวมอไทยก็ร้องไม่ค่อยเก่งนะครับเรื่องเพลงก็แต่ว่าก็พอได้นะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ พูดยาวไปนิดหนึ่งนะครับ ก็มาดู ลูกสูบนะครับลูกสูบนะครับ ลูกสูบนี่ครับ ลูกสูบนี้ เราก็ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ของเวฟ125 ไอนะครับ ก็รถก็มีอาการ จมน้ำนะครับแหวนลูกสูบ ติดหมดเลยนะครับ ครับ ก็เป็นลายหมดเลยนะครับลูกสูบนะครับ ก็อย่างนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ มันจะทำให้มีเสียงดังนะครับเวลาขี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เวฟ125นะครับ รุ่นไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ก็ได้ทำคลิปให้ดูกันไปแล้วนะ ก็เข้าไปรับชมกันได้นะครับ ทางช่องแมวมอไซค์ตองข้าวนะครับ น้องใหม่ป้ายแดงนะครับ ฝาก ไว้ใน ฝากไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆท่านด้วยนะครับ ซึ่งอนาคต เราก็ ว่า <coughs> จะทำ มอเตอร์ไซค์ขายนะครับ เราเที่ยวหาตามบ้านนะครับรถ ที่ว่า เขา ขายถูกๆนะครับ 2,000 3,000 นะ ก็ถือว่าไม่ถูกอยู่เหมือนกันนะครับ 2,000 3,000 นะครับก็แพงเอาการอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ครับเราก็ มาเข้าเรื่องเลยนะครับก็ใช้เวลาไป ประมาณสัก4 นาทีกว่าแล้วนะครับ ก็มาดูแหวนกันก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว นี่แหวนนะครับ ก็มาดูปากแหวนกันก่อนนะครับ ตอนที่เราใส่นะครับไอ้ปากแหวนคุณสังเกตตรงนี้ไหมครับ ที่รอยเขาตัดนะครับมันจะ เป็นรอย งออลงนะครับก็เอาอลงข้างล่างนะครับหรือว่ารอยตัดนะครับ ที่รอยตัดนะครับ ให้เรา คว่ำลงข้างล่างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราคว่ำลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูแหวนกวาดน้ำมัน ตัวที่หนึ่งนะครับ เราก็ลูบดูนะครับ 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 ถ้าที่มันเป็นที่เรียบๆก็เอาไว้ ด้านล่างนะครับ เอาไว้กับ แหวนสปริงนะครับ นี่ครับ มีสองตัวนะครับแหวนกวาดน้ำมันนะครับ นี่ครับ มันจะ นิ่มๆนะครับแหวนกวาดน้ำมันนะครับ นี่ครับ แหวน ตัวที่สองมันจะเป็น คมๆนะครับ หรือว่าสากๆนะครับภาษากลางนะครับ ภาษาไทยก็เรียกว่า หยาบๆนะครับ หรือว่าภาษา กลางเรียกว่า หยาบหยาบเด้อพี่น้อง ใช่บ่พี่น้องครับ ใครรู้บ้างครับว่า เป็นอย่างไรครับช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับ ตัวที่สองจะเป็นกลมๆนะครับ ตอนที่เรา ใส่นะครับ ก็เอา ตัวหนังสือขึ้นนะครับ ทุกครั้งไปนะครับ ก็มาดูตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่งนี้ก็จะเรียบๆนะครับก็ดูกันง่ายๆนะครับ ก็ มาเริ่มเรียงกันเลยดีกว่านะครับ เสียเวลานะครับ พูดมากนะครับเสียเวลานะครับผม ก็ เราก็รู้กันแล้วนะครับว่า เราให้ รอยตัดนี้ อยู่ข้างล่างนะครับ ก็เอามาดู กันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับไอ้ป้อมลงอย่างนี้นะครับ นี่ครับลูกสูบนะครับ ให้รอยตัดตรงกับคำว่าตัวอินนะครับ แล้วเราก็มาใส่ แหวนกวาดน้ำมันนะครับตัวที่หนึ่งกันนะครับ นะครับ ก็ลงไปแล้วนะครับให้ตรงกับจอเสื้อนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มาใส่ตัวที่สองกันต่อเลยนะครับ ใช้สมาธินิดหนึ่งนะครับ เวลาเราใส่แหวนนะครับ เราอย่าทางปากแหวน เกินความจำเป็นนะครับ ก็ลงไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เราก็มาใส่ แหวนกำลังอัดกันทอนะครับ อย่างที่บอกนะครับเราก็ตัวกลมๆใส่เข้าไปคอนนะครับ คลำตอนค่ำนะครับ นี่ครับ แหวนกำลังอัดถั่วที่หนึ่งนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ การ จัดปากแหวนนะครับ แล้วก็ ให้มาตรงกับเสาเสื้อนะครับ นี่ครับ <coughs> เสาที่หนึ่งนะครับ เสาที่สองนะครับนี่เห็นไหมครับ เสาที่สองนะครับ เสาที่สามนะครับแหวนกำลังอัดตัวที่สองนะครับ นี่ครับ เสาที่สี่นะครับ ก็เป็นแหวน ฝาดน้ำมันนะครับเห็นไหมครับ ใช้ดูนะครับทุกเสาเลยนะครับ นี่ครับแหวนกำลังอัดนะครับ ปากแหวนจะไม่ตรงกันเลยนะครับ จะ กำลังอัดก็ไม่สามารถ ลอดผ่านไปได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แหวนกำลังอัดตัวที่สองนะครับ แหวนกวาดน้ำมันนะครับ แหวนกำลังอัดนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่ตรงกัน ปากแหวนจะไม่ตรงกันเลยนะครับสังเกตดูนะครับที่เสาเสื้อนะครับ นี่ครับ เสาที่หนึ่งนะครับจะดูนะครับ เสาที่สองนะครับ เห็นไหมครับ ปากแหวนจะไม่ตรงกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวที่สามนี่ครับ นี่ครับก็ไม่ตรงกันนะครับ เราก็ต้องจัด ไม่ให้ปากแหวนมันตรงกันนะครับ นี่ครับ ให้ดูทุกเสาเลยนะครับอยู่ด้านบนนะครับเสานี้ โอเค แหวนกำลังอัดตัวที่หนึ่ง แหวนกวาดน้ำมัน จะอยู่เสานี้นะครับ แหวนกำลังอัดตัวที่สองนะครับ แหวนกวาดน้ำมันนะครับ นี่ครับ นู่นอยู่ข้างบนครับ เรามาดูปากแหวนกันนะครับ มาดูปากแหวนกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่ตรงกันเลยนะครับ ดูมาจากข้างบนนะครับ ก็ไม่ตรงกันนะครับ ก็ดูมาจากข้างบนอีกนะครับ ก็ไม่ตรงกันนะครับ ก็ดูมาจากข้างบนนะครับ ปากแหวนนะครับ จะไม่ตรงกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูช้าๆนะครับ แหวนกำลังอัด ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แหวนกวาดน้ำมันตัวที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ แหวนกำลังอัดตัวที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามร่องแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ เราเรียง อย่าให้มันตรงกันนะครับ กำลังอัดจะมาเต็มแน่นปึ๊กเลยนะครับ สำหรับ คลิปนี้วิดีโอนี้ก็ ใช้เวลาก็มาเนิ่นนานแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม <coughs> ส่งท้ายเดือนเมษาไปหนึ่งคลิปนะครับ ก็ค่อยพบกัน เดือนหน้าอีกนะครับผม ค่อยพบกันวันที่1 พฤษภาคม ที่สตูดิโอนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตอนประกอบเครื่องยนต์นะครับ เราก็ได้ทำคลิปอีลกจอกแจ๊กไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า อัดไปด้วยวิชาความรู้ล้วนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม